แต่งตาแดงแต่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 งมาแล้วครับผมก็สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆทุกคนด้วยนะครับผมยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม Line Ranger ก็เดี๋ยวในคลิปคลิปนี้นะ ผมเนี่ยจะทำการเปิดต่อไม่รอละเด้อนะครับผม <laughs> ก็เพิ่งจัดแพ็กเกษียกรมาอีกรอบหนึ่งนะครับผมก็ใครที่สนใจนะครับที่จะเติม ruby นะครับผม แบบถูกๆเติมไวมากนะครับผมไม่ถึงห้านาที ทักเพจกรทุดได้เลยนะครับผม นี่ฮะ อันนี้เอาผมเช็คไปแล้วเนี่ยเนี่ย ผมเช็คไปแล้วไม่ใช่เหรอเช็คไปแล้วเออ นี่ครับ เป็นแพ็คที่ผมเพิ่งจัดมานะใช้ขนนกที่ stage หลักนะครับผมมาทุกคน ลุยเลยดีกว่า สักครู่สักครู่ เมื่อกี้เนี่ย ได้ อาวุธระดับเจ็ดดาวของโคลาโบมาครับซึ่งเป็นเกียร์โดนแน่นอนนะ ซึ่งก็ มันก็ดีนะครับก็ก็ดีอ่ะเออเกียร์เจ็ดดาวก็ดีอ่ะ แล้วก็ ถ้าเกิดว่ารอบนี้เนี่ย เปิดแล้วสามารถที่จะได้เกียร์แปดดาวผมก็อาจจะจัดแพ็คใหญ่ เคยคุยไปแล้วว่าจะจัดแพ็คใหญ่นะครับถ้าเกิดว่ามันออก ก่อนแปดดาวอ่ะ คือถ้ามันออกก่อนการันตีก็ก็จะจัดแพ็คใหญ่ให้เสียเขาหน่อยนะครับ มา ก็ได้เวลาแล้วครับทุกคน เข้าที่ร้านค้านะครับแพ็กเกจแล้วก็เลื่อนจนสุดเลยนะ นี่เลยครับ นี่มาแล้ว ruby ไหลมาแล้ว ruby ไหลมาแล้วหนึ่งพันสองร้อย ruby เดี๋ยวเจอเลยเดี๋ยวรู้เรื่องนะผมมา ruby ของเสียกรเนี่ยจะโดนปลุกเสกมาแล้วขลังขนาดไหนเดี๋ยวเรามาดูกันเลยนะครับผมเปิด มา เอาหน่อยดิวะ แปดดาวมาเลยอยากจัดแพ็คใหญ่ของเสียกรแล้วเนี่ย ruby ปลุกเสกมัม มัมมัมมัมโอ้ยอะไรอ่ะ อ๋อลีโอนาร์ดแม่งเอ้ยนึกว่า ไม่นับ ผมต้องการของโคลาโบ ชิ้นนี้ไม่นับ <laughs> ผมต้องการของโคลาโบเดี๋ยวเก็บไว้ก่อน ผมต้องการของโคลาโบชิ้นนี้ไม่นับเจม ขออุปกรณ์โคลาโบนะ ถ้า จี เอ็ม ใจอ่อนออกให้เนี่ย ผมเนี่ยนะจะไปจัดแพ็คใหญ่ของเสียกรเขานะ มาครับ มาหน่อยดิวะ เปิดบึ้ม มัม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 เรียบร้อย <laughs> เอาแล้วแม่งเริ่มทวง rate คืนแล้ว <laughs> แม่งเริ่มทวง rate คืนแล้ว เอาแล้วเว้ย เอาแล้วงานนี้มีหน้าซิดกันบ้างแหละนะครับมาทุกคนเปิด มาแล้วมาแล้วรอบนี้แหละผมว่าแปดดาวโคลาโบมีให้เห็น ผมว่ารอบนี้แหละทุกคน เปี้ยง เปิด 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 โอ้ย เฮ้ย เอาหนักเกินพี่ชาย เอาหน่อยเว้ย มาหน่อย มาหน่อย หนึ่งเดิบสองเดิบตามสเต็ปก่อนสุดเปิด มาครับ มันต้องรอบนี้แหละทุกคน มันต้องรอบนี้แหละ ผมมีความรู้สึกว่าผมจะได้นะ อุปกรณ์แปดดาวเนี่ย ปึ้ม เปิด จิ้ม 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 โอ้ย เอาก่อนเว้ย ไม่รอแล้ว มาหน่อย หนึ่งสองสาม เกียร์โคโนมอแปดดาว ต้องโผล่แล้วถุงมือ ถุงมือ เอ้ยเหี้ยแม่งมาเอา เฮ้ย เอาดีๆ เฮ้ย <laughs> เฮ้ย เอาสิวะ มาดิ โห ผมบอกแล้วผมมีความรู้สึกที่ผมจะได้ ชิ้นที่สองมาเนี่ย มีอีกปะ จิ้ม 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 โอ้ย ไม่เป็นไรครับ อย่างน้อยผมได้ โอเค เสียก่อน เดี๋ยวเจอกันแพ็คใหญ่ครับ ก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะผม ใครที่ชอบอย่าลืมกดไลค์กดติดตามให้ผมด้วยกันนะครับผม เพื่อเป็นกำลังใจกันในคลิปต่อไปนะครับผม โอเค เจอกันคลิปหน้าครับ อ้าวอะไรวะเนี่ย